พวกนี้จำเป็นต้องรู้เพราะอะไร เพราะมันจะต้องมีสิ่งที่มาเกี่ยวข้องกับคุณอยู่สี่อย่างครับ ก็คือหนึ่งวันเดือนปีนะ หรือนักษัตรธาตุ อันนั้นน่ะจะได้แนะนำให้อีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงเนาะ นักษัตรมันก็มีธาตุของมันนะ มันจะบอกว่าปีนี้จะดีหรือร้ายกับคุณ อย่างที่ลุงบอกไงว่า ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใครจะดี ใครจะได้รับผลที่ไม่ดี ก็คือปีนี้เป็นปีธาตุน้ำ ใครแพ้น้ำครับ ก็คือไฟไง ถูกพิฆาต เห็นยัง ไฟถูกพิฆาตดังนั้นใครจะได้รับผลดีก็คือคนปีธาตุน้ำครับ ก็คือจะได้รับผลดี กับคนที่เกิดปีธาตุไม้จะได้รับผลดี และอีกปีหนึ่งที่แบบประมาณว่าเป็นโชคเป็นลาภของเขาอ่ะ ก็คือคนธาตุดินไง เพราะเราเป็นดินไง ดินเราดูดซับน้ำ ฉะนั้นปีนี้เนี่ยมีอะไรที่กอบโกยได้กอบโกยเลยครับ กอบโกยนะ เพราะว่าปีนี้จะเป็นปีที่ดี ปีหกห้าหกหกก็ยังโอเค แต่หกเจ็ดหกแปดคนธาตุดินก็จะเสื่อมละ เพราะอะไร อาจจะถูกต้นไม้ซับแร่ธาตุดูดซับแร่ธาตุฉะนั้นพอเรารู้ว่า โอ้ อีกสองปีเราจะไม่ดีเราทำไงครับ ปีนี้เป็นปีดี เราเก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยว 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 เสบียงเอาไว้เลี้ยงตัวในยามที่มันไม่ดีนะ ถ้าปีหกเจ็ดหกแปดมันไม่ดี เราก็เสมอตัว แต่ถ้าปีหกเจ็ดหกแปด เอ้ย มันก็เฉยๆอ่ะ มันก็ไม่ได้เป็นอะไร ก็ถือว่าเราทำบุญมาดีไง ประมาณนั้น ฉะนั้นเรื่องของวันเวลานะ ตัวเนี้ยสำคัญ มันจะเป็นตัวที่บอกเราว่าช่วงไหนควรหยุด ช่วงไหนไม่ควรหยุดนะ ก็คือวันเดือนปีตรงนี้สำคัญ